รอฟักทอง เริ่มสุกสัก 70% นะคะเนาะ ค่อยใส่อย่างอื่นต่อค่ะ ต้มไว้เมื่อกี้นะเคี่ยวไว้เมื่อกี้นะคะเนาะนี่ค่ะเอาพริกแกง รอฟักทอง เริ่มสุกสัก 70% นะคะเนาะ ค่อยใส่อย่างอื่นต่อค่ะ ใส่เห็ดหูหนูค่ะ ตูนปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลาร้านะแล้วก็ใส่ชะอมนะคะใส่ใบแมงลักค่ะเนาะรอชะอมกับใบแมงลักสุกก็เป็นอันเซตนะคะแกงหวายใส่ไก่บ้านนะคะใส่ฟักทอง ใส่เห็ดหูหนูค่ะ ตูนปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลาร้านะแล้วก็ใส่ชะอมนะคะใส่ใบแมงลักค่ะเนาะรอชะอมกับใบแมงลักสุกก็เป็นอันเซตนะคะแกงหวายใส่ไก่บ้านนะคะใส่ฟักทองคั้นไว้นะคะปั่นไว้นะคะเนาะในน้ำยานางมีข้าวเหนียวด้วยนะคะข้าวเหนียวแช่ไว้อะค่ะตูนเอามาปั่นรวมกับน้ำยานางนะคะเนาะแกงก่อนเนี่ยค่ะเริ่มแห้งแล้วนะคะแห้งแล้วใส่พริกแกงค่ะ ตูนไม่รู้เนาะว่าบ้านอื่นทำเหมือนตูนไหมนะคะพริกแกงตูนมีแค่ ผมลงนะคะเนาะใส่หวายอ่อนลงไปค่ะ น้ำใบยะนางเริ่มเดือดแล้วใส่ฟักทองลงไปค่ะ น้ำปลาค่ะผงนัวนะคะเนาะ แค่นี้ค่ะเนาะนี่ค่ะใส่เห็ดหูหนูนะคะรอเดือดอีกรอบนึงค่ะรอเดือดอีกรอบนึงนะคะเนาะให้ หวายเขาได้ ให้หวายให้เห็ดหูหนูสุกอีกรอบนึงนะคะนี่ค่ะ โรยลูกโดดลงไปนะคะตูนแกงไม่เผ็ด ต้มไว้เมื่อกี้นะเคี่ยวไว้เมื่อกี้นะคะเนาะนี่ค่ะเอาพริกแกง นี่ค่ะในนี้มีฟักทองมีหวายมีไก่นะคะเนาะ หวายที่ตูนนั่งปอกเมื่อวานนี้แหละค่ะ มากนะคะเนาะ แต่ตูนชอบกินเผ็ดนะคะเพราะงั้นตูนก็เลยโรยลูกจะได้เข้มข้นนะคะเนาะ เริ่มเดือดแล้วนะคะใส่ผักที่ซุกยากลงไปก่อนนะคะ ตูนใส่ฟักทองลงไปก่อนนะคะนี่ค่ะน้ำปลาค่ะผงนัวนะคะเนาะ แค่นี้ค่ะเนาะนี่ค่ะใส่เห็ดหูหนูนะคะรอเดือดอีกรอบนึงค่ะรอเดือดอีกรอบนึงนะคะเนาะน้ำใบยะนางเริ่มเดือดแล้วใส่ฟักทองลงไปค่ะ นี่ค่ะในนี้มีฟักทองมีหวายมีไก่นะคะเนาะ หวายที่ตูนนั่งปอกเมื่อวานนี้แหละค่ะ นี่ค่ะในนี้มีฟักทองมีหวายมีไก่นะคะเนาะ หวายที่ตูนนั่งปอกเมื่อวานนี้แหละค่ะ ยังจะได้เข้มข้นนะคะเนาะ เริ่มเดือดแล้วนะคะใส่ผักที่ซุกยากลงไปก่อนนะคะ ตูนใส่ฟักทองลงไปก่อนนะคะนี่ค่ะยังจะได้เข้มข้นนะคะเนาะ เริ่มเดือดแล้วนะคะใส่ผักที่ซุกยากลงไปก่อนนะคะ ตูนใส่ฟักทองลงไปก่อนนะคะนี่ค่ะน้ำใบยะนางเริ่มเดือดแล้วใส่ฟักทองลงไปค่ะ น้ำปลาค่ะผงนัวนะคะเนาะ แค่นี้ค่ะเนาะนี่ค่ะใส่เห็ดหูหนูนะคะรอเดือดอีกรอบนึงค่ะรอเดือดอีกรอบนึงนะคะเนาะพริกแห้งนะคะหอมแดง ตะไคร้ค่ะเนาะตาม3อย่างรวมกันค่ะแล้วก็เอามาพัดกับไก่บ้านที่เรา สวัสดีค่ะ วันนี้ตูนจะทำแกงหวายนะคะใส่ไก่บ้านค่ะ ไก่บ้านเขาจะค่อนข้างเหนียวเนาะตูนจะเคี่ยว รอฟักทอง เริ่มสุกสัก 70% นะคะเนาะ ค่อยใส่อย่างอื่นต่อค่ะ เพื่อนๆอยากทานหวายสดๆนะคะจากต้นนะคะทักหาพี่ธนเดชชาติมนตรีนะคะ นี่ค่ะในนี้มีฟักทองมีหวายมีไก่นะคะเนาะ หวายที่ตูนนั่งปอกเมื่อวานนี้แหละค่ะ ลองใส่เห็ดหูหนูใส่ชะอมใส่ใบแมงลักค่ะอร่อยอร่อยเพื่อนๆนี่ค่ะเมนูนำเสนอนะคะหวายสดจากนครพนมนะคะน้ำปลาค่ะผงนัวนะคะเนาะ แค่นี้ค่ะเนาะนี่ค่ะใส่เห็ดหูหนูนะคะรอเดือดอีกรอบนึงค่ะรอเดือดอีกรอบนึงนะคะเนาะไก่บ้านกับน้ำเปล่าก่อนนะคะใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงค่ะเคี่ยวไก่บ้านกับน้ำเปล่านะคะให้น้ำที่ตูนใส่ไปเนี่ยแห้งนะคะเนาะรอน้ำที่ตูนใส่ไปแห้งมากนะคะเนาะ แต่ตูนชอบกินเผ็ดนะคะเพราะงั้นตูนก็เลยโรยลูก นี่ค่ะในนี้มีฟักทองมีหวายมีไก่นะคะเนาะ หวายที่ตูนนั่งปอกเมื่อวานนี้แหละค่ะ ข้างในก็จะมีไก่บ้านเนาะมีฟักทองค่ะแล้วก็น้ำยะนางข้นๆเลยค่ะ ตูนปั่นน้ำยะนางพร้อมกับข้าวเหนียวนะคะเนาะ2ช้อนค่ะเนาะแห้งก่อนเนี่ยค่ะเริ่มแห้งแล้วนะคะแห้งแล้วใส่พริกแกงค่ะ ตูนไม่รู้เนาะว่าบ้านอื่นทำเหมือนตูนไหมนะคะพริกแกงตูนมีแค่ พริกแห้งนะคะหอมแดง ตะไคร้ค่ะเนาะตาม3อย่างรวมกันค่ะแล้วก็เอามาพัดกับไก่บ้านที่เรา มากนะคะเนาะ แต่ตูนชอบกินเผ็ดนะคะเพราะงั้นตูนก็เลยโรยลูก นี่ค่ะในนี้มีฟักทองมีหวายมีไก่นะคะเนาะ หวายที่ตูนนั่งปอกเมื่อวานนี้แหละค่ะ น้ำปลาค่ะผงนัวนะคะเนาะ แค่นี้ค่ะเนาะนี่ค่ะใส่เห็ดหูหนูนะคะรอเดือดอีกรอบนึงค่ะรอเดือดอีกรอบนึงนะคะเนาะให้ หวายเขาได้ ให้หวายให้เห็ดหูหนูสุกอีกรอบนึงนะคะนี่ค่ะ โรยลูกโดดลงไปนะคะตูนแกงไม่เผ็ด รอฟักทอง เริ่มสุกสัก 70% นะคะเนาะ ค่อยใส่อย่างอื่นต่อค่ะ น้ำปลาค่ะผงนัวนะคะเนาะ แค่นี้ค่ะเนาะนี่ค่ะใส่เห็ดหูหนูนะคะรอเดือดอีกรอบนึงค่ะรอเดือดอีกรอบนึงนะคะเนาะ รอฟักทอง เริ่มสุกสัก 70% นะคะเนาะ ค่อยใส่อย่างอื่นต่อค่ะ น้ำปลาค่ะผงนัวนะคะเนาะ แค่นี้ค่ะเนาะนี่ค่ะใส่เห็ดหูหนูนะคะรอเดือดอีกรอบนึงค่ะรอเดือดอีกรอบนึงนะคะเนาะ ใส่เห็ดหูหนูค่ะ ตูนปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลาร้านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตูนจะทำแกงหวายนะคะใส่ไก่บ้านค่ะ ไก่บ้านเขาจะค่อนข้างเหนียวเนาะตูนจะเคี่ยวให้ หวายเขาได้ ให้หวายให้เห็ดหูหนูสุกอีกรอบนึงนะคะนี่ค่ะ โรยลูกโดดลงไปนะคะตูนแกงไม่เผ็ด นี่ค่ะในนี้มีฟักทองมีหวายมีไก่นะคะเนาะ หวายที่ตูนนั่งปอกเมื่อวานนี้แหละค่ะ น้ำใบยะนางเริ่มเดือดแล้วใส่ฟักทองลงไปค่ะ นี่ค่ะอร่อยอร่อยเลยค่ะอร่อยหลายเลยค่ะเนาะไม่รู้จะบอกว่าอร่อยยังผัดกับพริกแกงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตูนจะใส่น้ำยะนางค่ะน้ำยะนางที่ตูน นี่ค่ะใส่ผักที่ซุกยากลงไปก่อนนะคะผัดกับพริกแกงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตูนจะใส่น้ำยะนางค่ะน้ำยะนางที่ตูน สวัสดีค่ะ วันนี้ตูนจะทำแกงหวายนะคะใส่ไก่บ้านค่ะ ไก่บ้านเขาจะค่อนข้างเหนียวเนาะตูนจะเคี่ยวนี่ค่ะอร่อยอร่อยเลยค่ะอร่อยหลายเลยค่ะเนาะไม่รู้จะบอกว่าอร่อยยังข้างในก็จะมีไก่บ้านเนาะมีฟักทองค่ะแล้วก็น้ำยะนางข้นๆเลยค่ะ ตูนปั่นน้ำยะนางพร้อมกับข้าวเหนียวนะคะเนาะ2ช้อนค่ะเนาะมากนะคะเนาะ แต่ตูนชอบกินเผ็ดนะคะเพราะงั้นตูนก็เลยโรยลูกลงมาพัดให้หอมเลยนะคะเนาะ ไก่บ้านตูนเคี่ยวไปสักพักนึงแล้วค่ะให้เขาเปื่อยๆสักหน่อยนะคะเนาะแล้วค่อยมา นี่ค่ะใส่ผักที่ซุกยากลงไปก่อนนะคะ พริกแห้งนะคะหอมแดง ตะไคร้ค่ะเนาะตาม3อย่างรวมกันค่ะแล้วก็เอามาผัดกับไก่บ้านที่เรา สวัสดีค่ะ วันนี้ตูนจะทำแกงหวายนะคะใส่ไก่บ้านค่ะ ไก่บ้านเขาจะค่อนข้างเหนียวเนาะตูนจะเคี่ยวแล้วก็ใส่ชะอมนะคะใส่ใบแมงลักค่ะเนาะรอชะอมกับใบแมงลักสุกก็เป็นอันเซตนะคะแกงหวายใส่ไก่บ้านนะคะใส่ฟักทองใส่เห็ดหูหนูใส่ชะอมใส่ใบแมงลักค่ะอร่อยอร่อยเพื่อนๆนี่ค่ะเมนูนำเสนอนะคะหวายสดจากนครพนมนะคะพริกแห้งนะคะหอมแดง ตะไคร้ค่ะเนาะตาม3อย่างรวมกันค่ะแล้วก็เอามาผัดกับไก่บ้านที่เรา มากนะคะเนาะ แต่ตูนชอบกินเผ็ดนะคะเพราะงั้นตูนก็เลยโรย